วันนี้นะคะ เดี๋ยวทรายจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับลูกค้าคนพิเศษของมาดามฟินนะคะ คนหนึ่งจะเป็นใครนะคะ รับรองทุกคนต้องกรี๊ดแน่นอน เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาหาน้องลำไยค่ะอ่านี่นั่งอยู่นี่เองสวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะ พี่ชาย
พี่ทรายมาดามฟินนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ยมาถึงที่เลย
เอาของมาให้
อะไรอ่ะเดี๋ยว
น้ำหอมกลิ่นใหม่
จริงเหรองั้นเดี๋ยวพูด
ค่ะ
ผู้สาวขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่
ได้ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะเพิ่งเห็นนี่เลย
การบอกกันบ้าน
เฟอร์นิเจอร์ยังแบบว่า
ต้องโอ้ต้อน ต้อนรับพี่ชายคนแรกเลยเดี๋ยวได้
ได้เลยไปเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูออฟฟิศของน้องลำไยกัน
แต่อาจจะแบบยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ดู
ค่ะ
ไหนไหนไหนต้องหอมกินไหมเหรอคะ
อันนี้เอาใช่ค่ะเพิ่งออกได้สองวันเป็นคนแรกที่ได้ใช้
อุ้ย อยากลองอ่ะ
แล้วก็มีแอดมินมาบอกบอกว่ามีน้องลำไยสั่งน้ำหอม
อืม ใช่เพราะว่า
ก็เลยแบบเฮ้ยไม่งงปะวะอะไรอย่างเงี้ยลำไยจริงหรือลำไยปลอม
เออ ใช้จริงแต่น้องเนี่ยใช้สีดำ
อ๋อฟินอินแบ็กนะคะ
ใช้ ค่ะใช้มาสักพักแล้วก็คือติดใจนะกลิ่นหนูว่ากลิ่นมันแบบทนเดียวแบบเวลาเราไปออกคอนเสิร์ตเงี้ยอย่างหนูมีคอนเสิร์ตแบบวันหนึ่งสามงานสี่งานอย่างนี้ใช่ไหมคะแบบเราคือแบบฉีดครั้งเดียวปุ๊บคือจบเลยอยู่ทน
อืม ทนเลยทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วแบบบางทีแฟนคลับแบบขอโทษนะคะพี่ลำไยคะถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยพี่ลำไยใช้น้ำหอมกินอะไรหอม
อ่า เพราะเขาต้องมาใกล้ชิดตัวเราใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อย่างเราอย่างเงี้ยแบบเวลาเหงื่อออกเงี้ยเราต้องแบบเราไม่มั่นใจเงี้ยเราก็ต้องมีตัวช่วยอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูใช้เป็นสีดำจริงค่ะจริงจริงของจริง
อืม ชัวร์เลยจริงใช่ไหมคะมีหลักฐานไหม มีขวดมีอะไรติดไว้ไหม
ระดับลำไยต้องมีหลักฐานค่ะ
อ่ะ งั้นเอาหลักฐานมาชูค่ะ
ได้เออ
หา
ได้ได้ได้
หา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 ก่อนหาก่อน
ปกติเนี่ยจะพกไปแบบเวลาออกคอนเสิร์ตแต่กระเป๋าจะแบบอาจจะสวยนิดนึง
อันนี้ใบนี้คือไปทุกที่เลยใช่ไหมคะ
ไปทุกที่ค่ะแบบใส่อ่า
มีชุดด้วย
มีชุดด้วย
ชุดของอาง
มีในกระเป๋าเครื่องสำอางนี่สีดำ
อ่ามีจริงๆ แต่ไม่มีกล่องแล้วใช่ไหมกล่องไม่มีแล้วนะคะ
ไม่มี หายไปแล้ว
อ๋อ
นี่นะคะ
อ่า
คือตอนแรกที่เราได้ลองใช้เนี่ยคือหนูอ่ะไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าซื้อมาเองคือแบบว่ามีเจเขาซื้อมาฝากเออแล้วแล้วคือแบบใช่ค่ะแล้วคือแบบซื้อมาฝากเราแบบเออเนี่ยเอาน้ำหอมมาฝากแล้วให้หนูเป็นสีดำคือซื้อมาหลายสีแล้วหนูเลือกสีดำไงแต่ทีนี้พอแบบได้ลองใช้ก็แบบเฮ้ยมันทนนานแล้วแบบมันใช้ได้นานด้วยคือแบบตอนนั้นยังเป็นอันเก่าที่มันแบบขวดใหญ่ประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อแฟนคลับ อืม อ่า อืม ค่ะ อืมขวดยาวๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือหอมมากแล้วก็แบบติดทนนานแล้วแบบไอเราก็แบบพอพอใช้แล้วแบบติดใจไงแต่แบบ ซื้อที่ไหนดีแล้วไป search ในเน็ต search ในเน็ตแล้วไปเจอเพจแฟนเป็นแฟนเพจค่ะใช่เพจใน Facebook
ค่ะ อ๋อน่ารักมาก
ก็แบบก็เลยแบบลองทักเข้าไปดูพี่เขาก็ตอบไวมากเลยก็แบบลองสั่งมาที่บ้านดูเลย
นี่ถ้าบอกว่าเป็นลำไยส่งฟรีหกกลิ่นเลยนะคะ
นี่ถ้าหนูรู้อย่างนี้นี่
เสียดายสั่งไปแล้วค่ะเดี๋ยว
แต่หนูอยาก
เดี๋ยววันนี้พี่ทรายเอากลิ่นใหม่มาให้มาให้มาให้ดมด้วย
อืม ได้
เอามาให้ใช้ด้วย
หนูจะได้ใช้เป็นคนแรกเลยแบบ
ไหนคะอยู่ไหนคะอ๋อในกระเป๋าในกระเป๋าใช่ไหม
มันดีตรงเนี้ย
อ๋อในกระเป๋าแล้วแป๊บนึงค่ะ นี่กลิ่นนี้
อ๋อ
เป็น เป็นกลิ่นน้ำหอมที่อ่านี่นะคะให้กล้องจับดึง
โอ้ แพ็กเกจหรูมาก
ที่หรูมากค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ดีที่สุดที่มาดามฟินเคยทำมานะคะ
อืม
เอามาให้น้องลำไยลองใช้ก่อนนี่
แต่ยังไม่ฉีดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาฟังรีวิวนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะได้เลยเดี๋ยว
ค่ะ
พรุ่งนี้เลยค่ะ ลองเลย
พรุ่งนี้เลย
อาบน้ำเสร็จลองเลย
ใช่ มีความยั่วยวนดึงดูดเพศตรงข้ามได้แบบดีกว่าตัวนี้
อุ้ย หนูชอบตรงนี้แหละหนูหนูชอบตรงนี้แหละแบบ
เพราะแฟนคลับน้องเยอะมากอยู่แล้ว
หักเพราะว่าจังใดก่อนมันแบบว่ามันติดทนนานนะคะแล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ 18 บวกมากเลยนะคะอ่าสำหรับลุคน้องลำไยเนี่ยน้องลำไยคิดว่าสีนี่เหมาะที่สุดค่ะเพราะว่าเวลาเข้าแบบว่าอ่าออกคอนเสิร์ต3-4งานเนี่ย มันต้องแบบมีกลิ่นโตแม่นบ่ล่ะก็น้องลำไยไว้วางใจมาดามฟินตัวนี้ค่ะ สีดำตัวนี้นะคะ หลักร้อยค่ะ ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้นะคะ แฟนคลับน้องลำไยทุกคนเนี่ยสามารถสั่งไปใส่ได้เลยนะคะ เพราะว่าราคาเบาๆค่ะ สบายกระเป๋ามากแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะได้แบบว่ากลิ่นหอมเหมือนกับที่น้องลำไยมีอยู่ตอนนี้นะคะอ่าอย่าลืมนะจ๊ะสำหรับผู้สาวขาเลาะเนี่ยที่สิออกไปเลาะหันเลาะนี้เนี่ยที่กังวลเรื่องกลิ่นตัวเนี่ยลองตัวนี้เบิ้งนะคะ มีหลายสีเลยแต่ว่าน้องลำไยเนี่ยมักที่สุดเป็นสีนี้ค่ะ สีดำนะจ๊ะ
ผู้สาวขาเลาะสิสมอายบ่